วันนี้เกษตรกล้วยๆก็จะมาตอบคำถามพี่น้องทางบ้านนะครับ เรื่องราวการ ผสมปุ๋ย กับน้ำหมัก หมักก่อนนำไปฉีดพ่นทางใบหรือ หมักก่อนนำไปปล่อยทางดิน หรือทางราก เอาให้พืชรับประทานที่ถูกต้องวันนี้ก็
รวม รวมรวมทั้งผสมอินทรีย์วัตถุ
อ่ารวมผสมอินทรีย์วัตถุไปด้วยนะ
กับกับปุ๋ย
ครับวันนี้ ก็จะทำผิดทำถูกไม่ได้วันนี้เพราะว่าอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมมาถึงบ้าน
ครับ
เกษตรกล้วยๆแล้วมาจับมือทำเลยแล้วก็พี่น้องก็ได้ประโยชน์ในการทำให้ดูกันทุกท่านนะครับทุกขั้นตอนอาจารย์สวัสดีครับผม
อ่า อ่าสวัสดีครับเอาสูตรไหนก่อน
วันนี้ก็สิ่งแรกครับที่พี่น้องบอกว่าเอาไปฉีดทางใบ
อืม
อ่าฉีดกับปุ๋ยเกล็ด
อ่า
มันยังไงปุ๋ยเกล็ดแล้วเราไปฉีดทางใบแล้วทำไมต้องหมักก่อนอาจารย์ครับผม
ครับ อ่าก็อันนี้ถังอ่ายี่สิบลิตรเนาะ
อันถังยี่สิบลิตรครับผม
ลิตรอ่าเราก็เอาน้ำผสมเข้าไปในถังยี่สิบลิตรไปเลยเทใส่ถังยี่สิบลิตรไปเลย
อ่า
อ่าเกษตรกรก็ดูด้วยกันไปเนาะเอออ่ะ
ก็ อันนี้อันนี้ต้อง
เอาเอาเท่าที่ได้ก่อนก็ได้เพื่อจะได้เป็นแนวทาง
อันนี้เพื่อเพื่อ นะครับใช้น้ำ
เอออ่ะเอา ใส่น้ำไปยี่
น้ำอะไรอาจารย์ใส่นี่
น้ำน้ำเปล่าทั่วไปเนี่ยแหละครับ
น้ำก๊อกน้ำห้วยน้ำหนองคลองบึงอะไรนะ
แล้วแต่แล้วแต่จะเอาเถอะเออจะเอาอะไรก็เป็นขอแต่เป็นน้ำขอแต่ว่ามันไม่เป็นสารอะไรนะสารเคมี
อ๋อ ครับผม
เออเนื่องจากว่าจุลินทรีย์เราน้ำแค่นี้มันมีมันมีเคมีมานิดหน่อยเขากินปุ๋ยเคมี
ครับ เท่านี้ได้ไหมครับอาจารย์
เอาเอาเท่าไหร่ก็ได้ให้มันเป็นยี่สิบลิตรอ่ะยี่สิบลิตรแล้วอ่ะโอเคอ่าโอเค
อ่า เราคอยเติมให้เต็มนะครับผม
ครับตอนนี้ถ้าสมมุติว่า
ครับ
พืชกำลังเล็กอยู่
พืชเล็ก
ก็คือว่าเพิ่งปลูกแตงได้สามวันสองวัน
ๆอ่า
อันนั้นใช้ห้าสิบซีซี
ต่อ
น้ำยี่สิบลิตร
ห้าสิบซีซีคือ
ก็ก็ประมาณเนี่ยประมาณอันนี้นี่ประมาณนี้
นี่ครับ
ตัวนี้ห้าสิบซีซีเออประมาณครึ่งครึ่งครึ่งกระบวยนี่
อ่า
อ่านี่ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
แต่ถ้าพืชโตมาหน่อยก็ประมาณประมาณสมมติว่าสูตรหนึ่งนี่แหละถ้าพืชถ้าสมมติว่าแตงกันแล้วกัน
อันนี้ ครับ
แตงถ้ามันโตขึ้นมาได้ประมาณสักยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ก็ใช้ร้อยซีซีกับฝากระปุกเลย
อ๋อ ก็ต้องขยับเพราะว่าอะไรอาจารย์
กับลูกลูกเราเกินสามเดือนก็ต้องมีเนื้อนมไข่มากินด้วยไม่ใช่กินแต่นมอย่างเดียว
ต้องกินเยอะกว่าเดิม
ต้องกินเยอะกว่าเดิม
เราก็ต้องใส่เพิ่มปริมาณให้เขากินอิ่ม
ครับ กินอิ่มตอนนี้พอประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบวันเนี่ยเราจะฉีดประมาณแค่ไม่เกินสองครั้งหรอกช่วงนี้เพราะว่ามันจะกลายเป็นดอกแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ไปสองร้อยเลย
ครับนั่นก็ขยับ
ครับคือสองร้อยถ้าสมมติว่าเตปลูกแตงประมาณสองไร่
ครับ
ก็ปลูกไม่ฉีดไม่เกินสองครั้งหรอกครับสองเป้ประมาณนี้เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดหนาเราก็ฉีดผิวๆไปแต่ว่าเราต้องการธาตุอาหารตัวนี้ไปส่งเสริม
ครับ สองเป้ ผิวๆนะครับ ครับ
ให้ทุกส่วนเขามีพร้อมที่จะออกลูกออกผล
ครับ
เห็นไหมในสูตรหนึ่งเนี่ยเขาจะมีตัวที่ส่งเสริมที่จะทำให้ออกลูกออกผลคือกลุ่มจุลธาตุ
ครับผม
เหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสอานิกเกิลคลอรีน
ครับ
แล้วก็ตัวที่ไปส่งเสริมให้มีการออกดอกและไม่หลุดร่วงก็คือโบรอน เห็นไหมแต่ในขณะเดียวกันต้องมีแคลเซียมแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบ
อืม ครับ
เห็นไหมแมกนีเซียมก็ไปช่วยเรื่องความเขียวของใบ
อยู่ในนี้ไหมครับ
ก็มีให้ครบแล้วแหละ
มีอยู่ในนี้แล้วนะครับมา
<laughs> อ่า ตอนนี้แคลเซียมเนี่ยเขาก็จะไปขยายผนังเซลล์ผนังผนังขั้วที่จะออกดอกออกลูกประมาณนี้เขาต้องสะสมก่อน
ครับ ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะไปออกลูกออกผลนะ
ครับ
บางทีเห็นไหมเราเห็นอ่าสมมุติว่าเราเห็นอ่าอะไรนะมังคุด
ครับ
ปีนี้เขาออกดอกอย่างงามลูกเต็มต้นเลย
ครับ ส่วนข้างหลังบ้าน
เออพอปีหน้าปุ๊บออกห้าหกลูกต่อต้นปีถัดมาไม่ออกลูกเลย
มันหายไปไหน
มันหายไปไหนเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มันถูกนำไปใช้จนหมด
อ๋อ
อ่าเอาง่ายๆผมเปรียบเทียบถึงคนกันแล้วกัน ตอนที่ เราจีบกันกับแฟนใหม่ๆสมมติทุก
เป็นหนุ่มเป็นสาว
เป็นหนุ่มเป็นสาวอายุสักยี่สิบกว่าๆถามแฟนเราไหมว่าตั้งแต่เจ้าเป็นสาวเจ้าเคยเข่าโรงพยาบาลบ่
ครับครับ ครับ เคยเจ็บเคยป่วยไหมอย่างเงี้ย
เคยเคยเจ็บป่วยบ่ มันก็จะบอกว่าโอ้ยข่อยแข็งแรงไปเนี่ยข่อยจะเก็บจิป่วยไหน
ครับ
ลูกหนึ่งลูกสองมาเที่ยวพาแต่เมียไปโรงพยาบาล
อ๋อทำไมอาจารย์
ธาตุอาหารที่ลูกอยากได้เนี่ยดึงไปจากแม่
โอ
เห้ล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมทั้งอย่างทั้งนมทั้งเต้าทุกอย่างเนี่ยดึงไปจนแม่เหี่ยวจ่อย
อ๋อก็คือดึงผ่านน้ำนม
ดึงผ่านน้ำนม
อ๋อ
แล้วจะให้แม่สุขภาพแข็งแรงคือตอนเป็นสาวได้เป็นไดตอนนี้ก็มาตีได้ป่ะนี่
ฮะ
เหี่ยวแน่ง
เออ
บ่งามบาง <laughs> อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตำหนินะคืออาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังว่าโครงสร้างของพืชมันก็เหมือนกัน
มันมันเหมือนธรรมชาติ อ๋อครับครับ
เห็นไหม ตอนใหม่ๆปุ๊บตอนคิดตอนเป็นสาวเนี่ยโอ้ยเมียกูเนี่ยผู้ใดกระสูบบ่ได้ว่าท่านบ่เลือกก็มาเป็นเมียดอก
แมนครับ
เออพ่อได้ลูกสองลูกสามปุ๊บแนมผู้อื่นเป็นสาวหมด
แมน
แนมเมียเฒ่าก็แม่นแล้วก็ลูกเอาไปกินหมดแล้ว
เด้อช่างกล้องเด้อ
เออตอนนี้ก็ถึงบอกว่าในเมื่อต้องการให้เมียเรากลับเป็นสาวคืนเราต้องเติมพวกที่ผมพูดเมื่อกี้อัดเข้าไปให้เมียคืนเห็นไหมเขาถึงมียาสตรีมียาบำรุงเลือดมียาอะไรที่ต่างๆนานาสรรหาที่ว่าอยู่ในอะไรต่างๆที่เขามีขาย
อืม อ๋อ บำรุงเขาบ้างอย่าใช้อย่างเดียว
ก็ถูกไง
นะนะครับ
เราใช้ไม่พอลูกนะดึงแบบมหาศาล
อ๋อเท่ากับว่าอย่างต้นไม้ต้นมังคุดเนี่ยก็ลูกผลเขาเนี่ยดึงเอาไป
อ่า
กินเอาไปใช้เกือบหมด
ก็เอาไปกินเอาไปใช้ไงนี่แหละ อาจารย์เติมไว้ในนี้ก็ได้แค่รอบเดียว
ครับ
ถ้ามันหมดรุ่นนี้แล้วเราก็ต้องยังฉีดเหมือนเดิมไม่งั้นโทรมเลยครับต้นไม้
ใช่ครับ
โดยเฉพาะทุเรียนผมเคยย้ำเสมอทุเรียนบางแปลงเนี่ยเขาเอาไป อัดลูกก็คือว่าไปทำสารอัดลูกพออัดไปปุ๊บเนี่ยเรามีผลผลิตจำหน่าย
ครับ ครับ
บางคนเขามีผลผลิตจำหน่ายแล้วก็อัดปุ๋ยเคมีเข้าไปแทน
ครับ
แต่ลืมบอกว่าพวกจุลธาตุทั้งหลายเนี่ย มันอัดไปไม่เพียงพอ
อืม
ปีหน้าก็ไปทำลูกอีก
ครับ
หลังจากอีกสามปีก็ทำลูกอีกปีที่สี่รับประกันฝังเข็มอื้อซ่า
โอ้โหก็คือต้นไม้มันป่วย
มันไม่ได้ป่วยหรอกครับแต่ว่าธาตุอาหารมันไม่มีที่จะไปที่จะไปยับยั้งเชื้อโรคที่จะไปยับยั้งเชื้อราเชื้อ
อ๋อ ความ แข็งแกร่งน้อยลง
มันน้อยลง
อ๋อ
ก็ก็เหมือนว่าถามว่ามันจะป่วยเพราะพวกนี้มันขาดไปในพืช
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าสมมติว่าผมเปรียบเทียบเรื่องแตงเมื่อกี้
ครับ
แตงมันได้แค่รอบเดียวมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นพืชอื่นเนี่ยมีปัญหาแตงข้าวโพดอ้อยข้าวพวกนี้มันแค่รอบเดียวหนึ่งรอบ
ครับ พืชระยะสั้นช็อต
พืชระยะสั้นอ่าแต่ถ้าเป็นพืชไม้ไม้ผลเนี่ยมันมีปัญหาเลยนะแต่นั้นช่วงแรกเราก็เติมห้าสิบช่วงสองเราก็เติมร้อยช่วงที่สามเราก็เติมเป็นสองร้อย
ทำไมถึงหมักกับ
ปุ๋ยเกล็ดอ่า
ปุ๋ยเกล็ด อาจารย์ถึงบอกว่าทำไม
ตัวตัวปุ๋ยเกล็ดนั่นคือปุ๋ยเกลือน้ำตาลเห็นไหมเขาจะมีสูตรอาหารว่ายี่ห้าห้าห้าที่จริงก็เป็นปุ๋ยเกลือน้ำตาลมันมีทั้งเกลือและน้ำตาล
ครับ ครับ
ผมเคยพูดว่าเกลือเนี่ยมันทำให้ปฏิกิริยาในการ
ครับ
ย่อยสลายหรืออะไรต่างๆมันสมบูรณ์
ครับ
แต่มันเป็นตัวหนึ่งก็คือเป็นโพแทสเซียมเวลามันทำงานพืชมันทำงานมันใช้โพแทสเซียมเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ครับ
เวลามันจะไปไหนมันเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยสมมติว่าโพแทสเซียมมันจะวิ่งไปสังเคราะห์แสงเนี่ยเวลามันไปมันจะดึงเอาธาตุอาหาร
ครับ
อีกสิบสามธาตุ เป็นเหมือนตู้รถไฟอ่ะ
อ่า
เกาะท้ายมันแล้ววิ่งเออวิ่งขึ้นตามตูดไปเลยตอนนี้
เป็นโบกี้ตามตูดไปเลย ครับ
ตัวหน้าเนี่ยมันเป็นยูเรีย
ครับ ครับ
มันก็ตัวเรื่องส่งเสริมน้ำตาลจุลินทรีย์มันกินอะไรเป็นอาหาร
น้ำตาล
ก็นั่นไงมันก็ไปส่งเสริมตัวนี้มันก็ทำให้ประสิทธิภาพของน้ำตาลมันเพิ่มปริมาณ
อ๋อ ที่ให้อาจารย์อาจารย์ให้เอาผมเอาไป
อ่ะหมัก
หมักแช่ไว้ก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งคืนสองคืนอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ กลับ ก็ก็ให้เกิน
ให้เกิน
อ่าผมพยายามว่าให้เกินสองสามวันก็ทำไปเถอะจนบางทีกลิ่นแอมโมเนียมันออกไปฉีดมันยิ่งเขียวเร็ว
ครับ
เออประมาณนั้นและอย่าลืมว่าในจุลินทรีย์มันมีกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มอ่ากลุ่มพอดอสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ในช่วงนี้
ครับ
มันจะมีพอดอที่ไปย่อยสลายแอมโมเนีย
ครับ
ให้เกิดการแตกตัวที่สมบูรณ์
ครับ
แล้วเวลาแอมโมเนียก็คือปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันไปถูกกระทบกับพืชไปเนี่ยพืชสามารถดูดจูดดูดจูดเหมือนเรากินนมอ่ะ
ครับ ครับ
ปืดปึ๊บปืดปึ๊บประมาณนั้นเลยนะตอนนี้ตัวอย่าลืมว่าตัวกลางฟอสฟอรัสเนี่ย
อืม ครับ
ฟอสฟอรัสมันเป็นธาตุอาหารที่ไม่เคลื่อนย้ายในดินแต่เคลื่อนย้ายในพืช
แต่เคลื่อนย้ายในพืช
ย้ายในพืชโดยเด็กเคลื่อนย้ายในในท่อลำเลียง
ครับ
ในผนังเซลล์
ครับ
ตอนนี้เวลาตัวกลางมันเคลื่อนย้ายเนี่ย
ครับ
มันจะมีปัญหาคือมันจะทะเลาะกับ แคลเซียม
แคลเซียม
แคลเซียมก็คือมันอยู่ในตระกูลหินเหมือนกัน
ครับ
เวลามันมันมันเดินทางกันเนี่ยมันจะเป็นทางรถไฟคู่ขนาน
ครับ อืม
ตัวหนึ่งมันเคลื่อนย้ายในผนังเซลล์ตัวหนึ่งมันเคลื่อนย้ายในท่อน้ำเลี้ยง
ครับ
ในท่อในท่อน้ำลำเลียง
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่สองกันนี่กระทบกันเมื่อไหร่รถไฟตกราง
อ๋อ โหมันมีชนกันด้วยเหรออาจารย์
เอาถ้ามันชนกันเมื่อไหร่เพื่อมันตกตะกอนทันที ก็คือถ้ามันถ้าถ้าทางรถไฟมันชนกันเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ไม่รู้ว่ารถไฟตกรางอ่ะเพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายรางเพราะมันไปคนละช่อง
อ่า ครับ ครับ
เห็นไหม ฉะนั้นเมื่อมาถ้าถ้าตัวกลางเนี่ยมันอยู่ในดินต้องใส่ให้ติดโคนน่ะ นี่อย่างใส่ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่าต้นในไอไอปาล์มน้ำปาล์มน้ำมัน
ปากเออ ปาล์มปาล์มน้ำมัน
เวลาเราใส่เราใส่ปุ๋ยตัวกลางเขาจะต้องใส่ให้มันติดโคนๆไว้
ครับ อ๋อเอาแปะ
แปะตามรากเนี่ย
แปะตามรากโคนต้นเลยอย่างนี้อ๋อ
ตามรากโคนต้นเห็นไหม เวลาพืชมันเวลาพืชมันมีปัญหา
ถ้าใส่ตัวกลาง ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างให้ทุเรียนเนี่ย
ครับ
อ่าพี่น้องที่ปลูกทุเรียนเนี่ย เวลาพืชมันมีปัญหาเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าให้เอาปุ๋ยสูตรพิเศษของอาจารย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่ายิปซัมไม่ว่าจะเป็นตัวแคลเซียม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวกำมะถันไม่ว่าจะเป็นตัว อ่าแมงอ่าแมกนีเซียม
ครับ
พวกนี้อาจารย์จะเอามาหมักพิเศษ
ครับ
บวกกับอ่าฮิวมัสอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อาจารย์จะหมักหมักเป็นกองต่างหากอาจารย์ถึงให้เป็นโรยติดโคนไว้
ที่อาจารย์บอกเอาน้ำฉีดฉีดรอบๆแล้วก็เอา
เอาอันนี้อัดเข้าไป
อัดไป
อ่า
เพื่อเรียกรากอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตระกูลปูน
ครับ
มันไม่เคลื่อนย้ายในดิน
อ๋อ
แต่มันเคลื่อนย้ายในพืชถ้ามันจะเคลื่อนได้กรณีเดียวคือมันต้องอยู่ติดราก
ครับ อ๋อคือจ่อเข้าปากเลยพร้อมกินอ๋อ
จ่อเข้าปากเลย แล้วนี่เราจะรู้ไหมว่าตรงตรงที่คุณหนึ่งยืนเนี่ยเกษตรกล้วยๆยืนเนี่ยตรงนี้มีรากพืชไหม
ครับ ครับ ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเว้นก็ได้
ก็ไม่แน่ใจจะจะมีกรณีเดียวคุณหนึ่งต้องเอาจอบมาขุด
ครับ
แล้วต้นทุเรียนคุณหนึ่งก็เอาจอบไปขุดไหมล่ะ
ไม่ครับเดี๋ยวไปกลัวเป็นแผลเป็นโรคเข้าอย่างนี้ใช่ครับ
เออ ก็ก็ก็นั่นไงมันก็มีวิดีโอก็คือเอาไปกบในโคน
อืม
ไปกบในโคนก็ให้น้ำมันก็จะค่อยๆซึมผ่าน
อันนี้เฉพาะตัวกลาง
ซึมผ่าน ตัวกลาง
ครับผม
แต่ว่าตัวกลางเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามีตัวกลางตัวเดียวตระกูลปูน
ครับตระกูลปูน
ก็คือฟอสฟอรัส
ครับ
แคลเซียมแมกนีเซียมเห็นไหมแต่เนื่องจากว่าตัวแคลเซียมแมกนีเซียมตระกูลปูนในยิปซัมเนี่ยมันจะมีกำมะถันแถมขึ้นมา
ครับ อืม
มันก็จะทำให้ เอาง่ายๆว่าใส่เข้าไปเนี่ยผม เห็นใบเขียวขึ้นมาทันตาเพราะแมกนีเซียมแมกนีเซียมกับกำมะถันมันคู่กันไม่ได้
กำมะถันครับ ครับ
มันคู่กันเมื่อไหร่ปุ๊บใบพืชเขียวเลย
หล่นเลย
ใบพืชเขียวเลย
เขียวเลยอ๋อ
<laughs> เวลาพืชมันเหลืองๆเนี่ย
ครับ
เวลาเราไปตลาดเขาจะต้องให้แมกไอแมกนีเซียมกับกำมะถันมาให้เราไปฉีดไง
อืม
ในนี้มีไหม
มี
กันนี่ไงในนี้มันมีแล้วอาจารย์ก็อัดให้แล้วเห็นไหม
อ๋อ ครับ
ทางใบเราก็ให้ถ้าถ้าทางดินเราก็ใส่ไปพอมันได้ตรงที่อาจารย์บอกว่าเราก็หมักให้มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้คือเหตุผลทำไมถึงต้องหมักที่อาจารย์อธิบายมายี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ากับ หมัก อ่าเพราะว่าธาตุอาหารแต่ละตัวเนี่ยเวลาไปฉีดพ่นเราต้องการให้มันผ่านจุลินทรีย์ในการนำพาพาให้มันนำมันพาให้
ครับ ครับ อ่า
เราไม่ใช่ว่าให้พืชเนี่ยกับปุ๋ยเนี่ยไปกระทบกันเฉยๆ
ครับ
เนื่องจากว่าจุลินทรีย์มันก็ไปกินไปย่อยสลายแต่แบบมันก็พานำพาพาเราก็จะได้สูญเสียน้อยลง
ครับ ครับอันนี้อย่างทางนี้เกษตรกล้วยจะไปฉีดแตงอายุห้า
ใช่ไหม อ่ะ อืม
ห้าวันละ
อ่า
นะครับก็ถือว่าหมักฉีดพรุ่งนี้
ก็ใช้ใช้ เกล็ดตรงนี้
ก็พอดีอาจารย์มาผมก็ต้องหมักก่อนให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อน
หมักให้ดูอ่า ก็ใช้ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซีเอาเท่าไหนเดี๋ยว
ซีซีอ่ะ อ่าก็ดูว่ามันมีมันมีขีดห้าสิบซีซีอยู่นี่
เปิดละ อ่า เปิดนะครับวันนี้ทำให้ดูแล้วเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้แก้วนี้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยซีซี
ร้อยซีซี
ตอนนี้เกือบไม่ห้าสิบซีซีก็ประมาณนี้
เอาเกษตรกล้วยก็ใส่ที่ครึ่งหนึ่งอ่าประมาณนี้
ครับ อ่าประมาณนี้ครับ
หอมนะครับนะกินน้ำหมักก็เทเลยจ้าอาจารย์
เทเลยเทเลย
ใส่ปุ๋ยก่อนหรือว่าใส่นี่ก่อน
แล้วแต่แล้วแต่ได้ทั้งคู่อืม
อันนี้ใส่ก่อนนะครับ เทไปนะครับ ตระกูลน้ำดำนะ
คุณน้ำดำ
ครับผม
<laughs> จะธาตุใช่ไหม
อ่ายาธาตุ <laughs> อ่านี่สูตรหนึ่งนะครับสำหรับอ่าแตงอ่อนอ่าหรือพืชที่อ่อนอยู่
ครับ ครับผม อันนี้ก็ใส่ไปประมาณสามช้อนแกง
สามช้อนแกงอันนี้นี่เป็นถ้วย
ประมาณ ถ้วยตวง
อ่าถ้วยตวงครับอยู่ที่สิบกรัมช้อนแกง
ถ้วยช้อนแกง สิบกรัมกับประมาณสามสิบกรัมนี่แหละ
ถ้าใครไม่มีก็เอาช้อนแกงเรานี่แหละ
ช้อนแกงเรานี่แหละครับอืม
นะ ห้านะครับเอา
ครับประมาณสามช้อนแกง
นะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นร้อยซีซีก็ใส่สี่ช้อนแกงถ้าเป็นสองร้อยซีซีก็ใส่ห้าช้อนแกงครับ
หนึ่ง เป็นก้อนเป็นก้อนบี้หน่อย
พอ
สอง
ช้อนแกงเราก็ปัดปาดพอดีพอดีก็ได้อ่า
อ่า อ่าสามช้อนแกง
สามพอพอแล้วพอแล้วตอนนี้อ่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่าพืชมันยังเล็กอยู่
พอแล้วใช่ไหมครับ อ๋อไม่จำเป็นเยอะเพราะว่าตรงนี้คือเอามีหน้าที่เลยที่เราใส่ปุ๋ยเกล็ดให้กัน
อ่า จะกินกิน อ่ะปุ๋ยเกล็ดก็คือตัวแรกมันเป็นน้ำตาลใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับครับ
อ่าจุลินทรีย์กินอะไรเป็นอาหาร
น้ำตาล
ก็นั่นไงแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นไนโตรเจน
ตอนนี้ เป็นไนโตรเจนด้วย
มันได้สองได้สองเด้งเลย
โอ้เท่ากับว่า เอาไปเป็นอาหารให้จุลินทรีย์
กับ
แล้วก็เอาไปเป็นอาหารให้พืชด้วย
ถูกไงแต่ตอนนี้ พืชยังไม่ได้กิน
ครับ
เพราะว่าเรามาหมัก
ครับ
จุลินทรีย์มันก็จะกินมันจะอยู่ในรูปของแอมโมเนียละ
ครับ
พืชตอบสนองในรูปของแอมโมเนียมันจะได้ดีกว่าในไนเตรต
ครับ
อ่าตัวนี้มันอยู่ในรูปของในของอยู่ในเตรต
ไนเตรตอ่าของแข็ง
อ่าอย่างอย่างตัวนี้ยังเป็นยังเป็นไนไตรอยู่
อ่าเป็นไนไตรที่ของแข็งอยู่
อ่าเพราะมันยังเป็นแข็งพอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะกลายย่อยสลายเป็นไนเตรตอ่าพออ่าอ่าตามให้เป็นไนเตรตก็ถึงก็คือเอาน้ำลง
ทำให้เป็นไนเตรต อ่า น้ำลงไปเลย
อ่าตอนนี้ก็มีการย่อยสลายอ่ากลายเป็นไนเตรตแล้วอ่า
อ่า
ตอนที่มันเป็นไนเตรตเนี่ยที่นี่มันถูกย่อยสลายเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกว่าพืชมันกินได้สองเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ อืม
เห็นไหม
ได้สองเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปใส่ตอนนี้ได้สองเปอร์เซ็นต์
ได้สองเปอร์เซ็นต์ถ้าไปใส่ทางดินนะแต่ถ้าไปใส่ทางน้ำก็ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมีการสัมผัสใบ
ครับผม ตอนนี้จุลินทรีย์หนึ่งล้านตัวที่เราใส่ไป
อ่าตอนนี้พอมันย่อยสลายปุ๊บเราทิ้งไว้ตัวนี้จุลินทรีย์ก็กินหมดละ
นะครับ
ไปอยู่ในท้องจุลินทรีย์แทน
อันนี้เป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์
เป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์
ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะที่อาจารย์ว่านะครับ
อ่าอ่าเราก็มีการคนให้มันแตกตัวสักนิดนึงก็จบแล้วตอนนี้เราก็หมักทิ้งไว้ก็นับไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า สองวันก็ได้สามวันก็ได้
แล้วแต่ให้มันเกิน
ให้มันเกินฉะนั้น
ถ้าอยู่ประมาณสามสี่วันเนี่ยกลิ่นแอมโมเนียจะเริ่มออก
อ๋อครับ
ไปฉีดปุ๊บเนี่ยบางทีไปฉีดช่วงเย็นเอ้าไปฉีดพริกฉีดมะเขือเนี่ยเอ้าทำไมมันยืดขึ้นมามันยืดขึ้นมาเห็นไหมตอนนั้นผมให้ฉีดแตงผมบอกว่าแตงประมาณยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสองวันแล้วผมบอกว่ายี่สิบแปดวันเนี่ยอย่างน้อยๆให้มันท่วมหัวให้เร็ว
ครับ
ก็ให้ไปฉีดทุกวันตอนเย็น
ครับ
พอยี่สิบแปดวันปุ๊บมาปุ๊บเลยเลยมือเลย
เลยค้าง ครับ
<laughs> เพราะมันยืด
ต้องเบรกใช่ไหม
มันยืดทีละยี่สิบยี่สิบเซนอ่ะ
ครับ
สิบห้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเซนทุกวันอ่ะ
ครับ
มันก็ไปปืดปืดตอนนี้ดอกมันก็ออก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 ใช่ไหมเออเนี่ย
พอตามมันก็เยอะขึ้นนะ
เออตามมันก็เยอะขึ้นยังไงอ่าตัวนี้ก็หมักไปแล้วก็ไปไปฉีดได้เลยอ่า
ครับ เบรกไว้ อ๋อนี่ก็ต้องให้ครบ
ยี่อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่เกินให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะไม่ได้ครบนะครับ
ให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอ่าอันนี้ก็เขย่าเขย่านิดนึงเพื่อให้เพื่อให้มีการแตกตัวของปุ๋ยอ่า
อ่า อันนี้ อันนี้ก็ใส่น้ำให้เต็มนะครับอันนี้เกษตรก็ควรจะให้จุลินทรีย์รับประทานนะเป็นหน้าที่ของ
กาใส่นะอ่า ก็ถ้าสมมติว่าพืชมันโตขึ้นมาหน่อยอาจจะอย่างฉีดต้นไม้อย่างเงี้ยอย่างต้นไม้โตๆเนี่ยเราก็ใช้สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเลย
ครับ อ๋อถ้าต้นไม้โตเราก็
สองร้อยซีซี
ต้องเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์หรือน้ำหมัก
ครับ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดเราก็ใช้ห้าช้อนแกง
เหมือนเดิม
ครับแล้วก็หมักเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
อ่ะอย่างบางบางคนไปฉีดอ่ามังคุดเงาะลำไยทุเรียนอย่างนี้เขาก็จะเอาถังพันลิตรมา
ครับ อื
อ่าก็ไปทอนอัตราส่วนตัวนี้เอาว่ามันใช้กี่ลิตรก็ประมาณสองลิตรประมาณนี้เนาะประมาณสองลิตรประมาณนี้ก็ปุ๋ยเกล็ดก็ประมาณสอง
ม ครับ ครับ ครับ
สองกิโลสามกิโลประมาณนี้
ครับ
ว่าช้อนแกงหนึ่งมันหนักกี่ขีดก็ชั่งดูเอา
อ่าก็
อ่าเพราะว่าปุ๋ยแต่ละยี่ห้อมันก็อาจจะหนักไม่เท่ากัน
ครับไป
อ่าบางทีเราซื้อสูตรนั้นสูตรนี้มา
เทียบสัดส่วนเอาอ่า
เอาเทียบสัดส่วนเอาแต่นะเราก็หมักแต่ส่วนมากเขาจะหมักกันสามวันสี่วันกลิ่นแอมโมเนียเริ่มบอกพอฉีดปื๊ดแป๊บเดียวเห็นยอดอ่อนแล้วแหละประมาณสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเริ่มแตกยอดอ่อนประมาณนี้
ครับ ครับผม อื ม เพราะว่ารูปพืชกินในรูปของแอมโมเนีย
ครับเป็นแอมโมเนียที่โดนจุลินทรีย์ย่อยสลายแล้วก็มันสามารถตอบสนองได้เร็วขึ้น
อืม ครับ
แอมโมเนียนี่เวลาพืชกินที่มันละลายในดินเนี่ยมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะ
ครับ
แต่เนื่องจากจุลินทรีย์มันกินในรูปของน้ำเนี่ยมันไปได้เร็วกว่าไง
ครับ
เออก็เหมือนว่าคุณหนึ่งขับรถยนต์ไปลำปาง
ครับ
คนหนึ่งนั่งรถไฟไปลำปาง
ครับ
บังเอิญผมก็นั่งเครื่องบินไปลำปาง
ครับ
ใครจะไปถึงก่อนกัน
โอ้เครื่องบินครับ
ก็ก็ยังไงรูปแอมโมเนียของน้ำเนี่ยพืชมันจะตอบสนองได้เร็วพอๆกับนั่งเครื่องบิน
ครับ
อ่าแต่
ผมยังไม่ทันจ่ายค่าทางด่วนอาจารย์ถึงแล้วนะครับ
<laughs> เออก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเอาปุ๋ยบอกว่าเอา
ครับผม
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ไปใส่
ครับ
กว่ามันจะวิ่งไปนู่นน่ะก็นั่งเผลอๆเป็นจะนั่งเกวียนครับ
ครับโอ้มันเป็นอย่างนั้น
เออประมาณนี้ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะถึงบอกว่าทำไมถึงให้เขาถึงมีปุ๋ยทางน้ำมีฮอร์โมนทางน้ำและมีฮอร์โมนมีปุ๋ยทางน้ำ
<laughs> ครับ ครับ
ก็อย่างในฮอร์โมนตัวนี้
ครับ
สูตรหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณหนึ่งไม่ถามผมนี่ว่ามันมีอะไรมั่ง
เออเอาอาจารย์ลองกระจ่างให้พี่น้อง
เออ ถ้าสมมติว่าเป็นสารสังเคราะห์มันจะสังเคราะห์ออกมาห้าชนิด
ได้ทราบ ถ้าเป็นสารสังเคราะห์เป็นสารเคมีสังเคราะห์
ห้า อ่าเขาจะสังเคราะห์ได้ห้าชนิดก็คือหนึ่งฮอร์โมนออกซิน
ครับ ออกซิน
อ่าจิบเบอริน
กิบเบอริน
ไซโตไคนิน
ไซโตครับ
อ่าแล้วก็เอทิลีน
แต่
แล้วก็อ่าแอคเซปแอคแอคแอคเซปโปหรืออะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ไม่ถนัดนะ
ครับผมอ่า ประมาณนั้นครับผม
ในห้าตัวนี้มันจะควบคุม ไม่ว่าจะเป็นแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเรื่องดอกเรื่องผลเรื่องการหลุนเรื่องของใบเรื่องการขุบคว่ำของใบของสีทุกตัว
ครับ
แต่มันไม่เป็นปุ๋ย
แต่ไม่ไปเป็นปุ๋ยเป็นสารสกัดแต่ไม่ได้เป็นปุ๋ย
อ่า มันไม่ได้เป็นปุ๋ยพืชมันต้องกินปุ๋ย สิบสี่ปุ๋ย
อ๋อ สิบสี่ปุ๋ย
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสโบรอนคลอรีน
ครับ ครับ
และนิกเกิล
ครับ
เห็นไหมรวมทั้งอากาศอีกสามธาตุก็คือออกซิเจนไฮโดรเจนและคาร์บอน
ครับ คาร์บอนรวมแล้วสิบ
เจ็ด
เจ็ด
อ่าเห็นไหม
ครับผม
ก็ผมบอกว่าถ้ามีเฉพาะ แร่ธาตุ
ครับ
แล้วไม่มีฮอร์โมน
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในเขา กากบาทได้เลยครับ
อืม
ดีทุกอย่าง เพราะที่นั่นเขาสร้างเขาเองได้
อ๋อ ก็คือในเอยใน อะไรภูเขา
ในภูเขา ในภูเขามีใครเอาปุ๋ยไปใส่ไหมไม่ไม่มีแต่ว่าเขาได้ไนโตรเจนจากใบพืชที่เป็นสีเขียวหล่นลงมา
ไม่มี อ่า
มันก็เป็นคาร์บอนคาร์บอนปุ๊บมันถูกย่อยสลายมันก็เป็นไนเตรตไนไตรแล้วมันก็กลายเป็นแอมโมเนียมันก็ปล่อยเขาก็ปล่อยปลดปล่อยของเขาเองเขาสร้างระบบเป็นวัฏจักรของเขาเอง
เป็นวัฏจักร อืม
ฟอสฟอรัสเขาก็ได้จากหินที่อยู่ในภูเขาเขาก็มีจุลินทรีย์ไปย่อยสลายหินไม่ว่าจะเป็นพอดสองไม่ว่าจะเป็นพอดสิบเอ็ดไม่ว่าจะเป็นพอดสิบสองเขาจะมีกลุ่มจุลินทรีย์พวกนี้ไปย่อยสลายหินให้กลายเป็นฟอสฟอรัสที่สมบูรณ์และมีการนำถ่ายนำอะไรของเขาได้
ครับ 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 ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมทุกตัวเขาบริหารจัดการของเขาเพราะเขามีสิบห้าพอดครบทุกตัว
มันอยู่ในธรรมชาติแท้ๆ
มันอยู่ในธรรมชาติ
อ๋อที่เราเรียกจากธรรมชาติมาเพื่อมาอยู่ในขวดใน
อ่า อ่า
ในถุงในซองต่างๆเนี่ยเพราะว่าข้างนอกมันไม่มี
อ่า ข้างนอกมันไม่มีเอาคนคนหนึ่งลังที่แถวบริเวณเราอยู่เนี่ยมันจะมีพอประมาณไหม
อืม กับก็ว่าแล้วผมก็หายากอยู่นะครับ
เอาก็นั่นไงฉะนั้นเขาถึงมีการสกัดพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
พอสกัดขึ้นมาแล้วมันก็จะได้สองฝั่ง
ครับ
ฝั่งที่เป็นชีวิตกับฝั่งที่ไม่เป็นชีวิตไอ้ที่ห้า
ที่เป็นชีวิต
ห้าห้าตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดมันไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิตสกัดมา
เพราะมันสกัดจากเคมี
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเราต้องการให้มันสกัดเป็นอินทรีย์ที่มันมีชีวิตก็คือต้องใช้พอดอเป็นตัวสกัด
อ่า
พอดออยู่ที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดินนะครับอาจารย์
แล้วก็นั่นไง ในพอดอหนึ่งพอดอสองจนถึงพอดอสิบห้า
ครับ
มันสร้างได้กว่ามากกว่าห้าชนิดที่ผมพูดนี่
ครับ
เห็นไหม
ในพอดอาจารย์ถามหน่อย
เออ
พี่น้องว่าพอหาพอดอซองไม่ได้
เออ
ทำพอดอเองได้ไหม
อันนี้ไงพอดอพดนี่ไง
มันอยู่ในนี่แล้วนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
มันมีครบสิบห้าพอดอให้แล้วเออผมหมักไว้ให้ตั้งเป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้ว
ครับอืม โอ้ครับ
อ่านั่นไง คือถึงบอกว่าถ้ามันมีครบตอนนี้อย่าลืมว่าพอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามเนี่ยมันสร้างได้มากกว่าห้าอันเมื่อกี้
ครับ
เห็นไหมมันก็จะมีอ่าไซโคตินขึ้นมามันก็จะมีอ่าบูเมื่อกี้มีบูโบลินมีกิบเบอรินนะมันก็จะมีโบลินขึ้นมาอีกมันก็จะมีกรดต่างๆเห็นไหมกรดแลคติกกรดฟูลิกอ่ากรดฮิวมิกมันมีสารพัดไอ้ดำๆเนี่ยคือกรดฮิวมิก
ครับ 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 ครับอ่าที่มัน
ที่เราเห็นเป็นสีดำๆเนี่ย
ที่มันติดอยู่นี้นะครับ
อ่าที่มันติดตัวนี้เห็นไหม
อ๋อ
คือพวกยางโดยเฉพาะ กรดอ่าตัวกรดที่สร้างฟอสฟอรัสที่ที่ที่ไปสลายย่อยฟอสฟอรัส
ครับ
มันก็อยู่ในนี้อย่าลืมว่าผมพูดเสมอนะว่าฟอสฟอรัสเนี่ยมันไม่ละลายในเออไม่ใช่มันมันไม่เคลื่อนย้ายในดินในมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นมันไม่มันไม่ละลายแล้วเคลื่อนย้ายในดิน
ครับ เราต้องใช้
เราต้องใช้พึ่งพอดอเห็นไหมเพราะว่าพอดอที่มันย่อยสลายพวกฟอสฟอรัสเนี่ย
ต้องพึ่ง พอดอ อ๋อ ครับ
มันมีชีวิตพอมันฉีดใส่พืชปุ๊บมันเคลื่อนย้ายในผนังเซลล์ในเคลื่อนย้ายไปได้หมดเลย
พี่น้องถามว่าในสูตรหนึ่งมีสูตรสองมีไหมครับ
เออ มี
มีเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ มีทุกอย่างเหมือนกันแต่ต่างกันว่าสูตรสองเนี่ยเราจะไปเน้นเรื่องการที่จะออกดอกออกหมากออกผลและไปส่งเสริมให้หมากผลมีความหวานความนุ่มความกรอบ
อืม อ่าอันนี้ประโยชน์ของสูตรสอง
อ่า สูตรหนึ่งก็จะเร่งรากเร่งต้นเร่งใบทำให้ใบมันใหญ่มันโตมันแข็งแรง
ครับ ครับ
อ่าแต่ชุดป้องกันเชื้อโรคต่างๆมันอยู่ในนี้
มีเหมือนกันทั้งคู่
อ่ะมีเหมือนกัน ทั้งคู่แต่แต่ว่าต่างกันว่าหน้าที่หลัก
ครับ ครับ
ที่จะไปทำงานคืออะไร
ดูรากต้นใบ
อ่า
ดูผลผลิตให้
เราดูหมากดูผลไม่ให้ผลหลุดร่วงอ่าดูโครงสร้างว่ามีการขยายป้องก้อยป้องตาให้มันยาวขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
อ่า ครับผม อืม
ประมาณนี้ส่วนตัวที่สามที่อาจารย์ย้ำเสมอว่า
ครับ
ถ้าพี่น้องที่ปลูกของระยะสั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขืออ่าแตงถั่วอะไรพวกนี้
ครับ
ควรใช้เพราะว่ากลุ่มนี้มันจะไปดูแลเรื่องภายในดิน
ครับ
อ่าโดยเฉพาะพวกที่ปลูกอ่ามันแก้ว
อ่าสูตรที่สาม
สูตรที่สาม
อ่าเดี๋ยวเอามาให้ดูครับผม เสร็จไปเดินมาก่อน นั้นอ่าตอนนี้ เอฟ ซี หลายๆคนถามมาเอ๊ะจะเอาสารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่ของอาจารย์เนี่ย
ครับ อ่า
จะเอาที่ไหนกันบ้างนะครับ
อ่าตอน
เหนือกลางอีสานออกตกใต้นะครับ
อ่าโอเคตอนนี้ก็คือศูนย์ใหญ่ก็คือศูนย์ที่ลพบุรี
ครับ หนึ่งที่ลพบุรี
ที่ลพบุรีเป็นศูนย์เป็นศูนย์ผลิต
ครับ
ของวัตถุดิบทุกตัวจะเข้าไปอยู่ที่นั่น
ครับ
อ่าก็จะอยู่ที่อ่าศูนย์วิสาหกิจลพบุรีก็จะเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรี
ครับ
อ่าอยู่ที่บ้านซับเรือตำบลซับจำปา
บ้านสับ ครับ
ตำบลซับจำปาเนาะอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี
ครับ ครับผม
อ่าอันนี้ก็ติดต่อทางเกษตรกล้วยๆก็ได้อ่าว่าอยู่จุดไหนก็มีลงมีไลน์แล้วก็จะได้ส่งตำแหน่งให้
ครับ ครับ จะส่งพิกัดไปให้
อ่าจุดที่สองก็คืออยู่ที่อ่าอำเภอบรบือ
ครับผม
อยู่อยู่ตรงไหนนะบรบือ
อีสานตอนกลางอยู่ที่หมู่บ้านโคกล่าม
อ่า
ตำบลบรบืออำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามก็จะเป็นศูนย์วิสาหกิจดินดินน้ำลมไฟสะอาดบรบือสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม ครับผม
อ่าจุดที่สามก็อยู่ที่อุบลเนาะ
อุบล
อุบลก็คือศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดอ่าอุบลราชธานีก็อยู่ที่บ้านผาแก้วน้อย
ครับ
อ่าตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอ่าจังหวัดอุบลราชธานีอ่าจุดที่สี่ก็คือ
ครับผม ครับ
อ่าอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางสถานที่อยู่ที่ไหนนะ
ครับผม อ่าหมู่หนึ่งบ้านแม่ปะ
ครับ อ่า
ตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางบ้านนายกณรงค์อินทพันธ์ครับ
อ่า ครับก็จุดสุดท้ายที่ยังเปิดตอนนี้ก็คืออยู่ที่อ่าตำบลบ้านดง
ตำบลบ้านดง
อ่าอ่าอำเภออ่าหมู่บ้านอ่าอ่าอะไรนะ บ้านสวนป่าแม่เมาะ
อ่าบ้านสวนป่าแม่เมาะ
ตำ ป่าแม่เมาะอ่าตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะ
ครับผม ครับ
จังหวัดลำปางอ่าลำปางนี่จะมีสองจุดเพราะว่าจุดที่อยู่บ้านดงนี่จะเป็นจุดรวมวัตถุดิบ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลิตภัณฑ์เพราะว่าอีกคิดว่าน่าจะเป็นกลางเดือนก่อนก่อนก่อนอ่าน่าจะเป็นเร็วๆนี่แหละจะได้นำขึ้นไปเพราะว่าจะมีแปลงทดลองที่นั่นด้วยอ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นที่เชียงใหม่
เร็วๆนี้ ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีที่เชียงรายแล้วก็จะมีที่อ่าหนองบัวลำพูแล้วก็อุดร
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วเราค่อยๆแตกไป
สายใต้สายใต้ครับ
สายสายใต้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ชุมพร
ชุมพร
ชุมพรก็น่าจะเร็วๆนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าจะเริ่มลงลงที่ชุมพรแล้วก็จะมีอีกที่ก็คือสุราษฎร์
ครับ ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่ายังยัง step ไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
อ่าก็กำลังกำลังไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้ก็ทางสายใต้ก็โทรเข้ามาที่นี่ได้เลย
ครับผม
อ่าว่าเราจะประสานงานยังไงก่อนครับตอนนี้เนาะ
ครับ เอาเบอร์โทรอาจารย์
เบอร์เบอร์เบอร์โทรอาจารย์ก็ศูนย์ แปด สามเก้า
ครับผม
สาม แปดสอง
ครับ
ศูนย์ เจ็ด สี่อันนี้ก็โทรหาอาจารย์ก่อนอ่าก็มาที่กระทรวงเกษตรกล้วยๆเลย
ครับ ก็ศูนย์หกสามสี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่งนะครับผม
อ่าสาวแจ้ว่าอะไรนะเมื่อกี้
แต่ละจุดนี้คือ มีขนส่งไหมคะอาจารย์
อ่าขนส่งยังไง
หมายถึงส่งสินค้าให้กับลูกค้า
อ่าแต่แต่แต่ละจุดก็ให้ลูกค้าเข้าไปรับก่อนครับก็จะมีว่าไปส่งที่นั่นเขาเขาจะมีค่าขนส่งเข้าไปแล้วเขาบวกเขาจะมีราคาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าออกจากศูนย์ใหญ่ก็ราคาเดียวกัน
สนใจ
ครับ
แต่ถ้าตรงนั้นมันก็จะเป็นราคาในส่วนของค่าขนส่งเพิ่มเติมเขาคงไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ครับ ครับผม
เออผมก็พยายามให้พยายามควบคุมราคานี้ก็ถือว่า ได้ทั้งอินทรีย์ได้ทั้งเคมีได้ทั้งแร่
ครับ ครับ ครับ
อยู่ในกระสอบเดียว
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มยิปซัมซึ่งมันมีแร่อยู่สี่ตัวที่ผมเคยจะพูดเสมอหนึ่งก็คือมีฟอสฟอรัส
ครับ ครับ ครับ
มีแคลเซียม
ครับ
มีแมกนีเซียมมีกำมะถัน
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มฮิวมัส
ครับ
ซึ่งตัวนี้เมื่ออยู่ในดินมันจะทำให้เกิดรูทั่วไปทั่วแดนในดิน
หาช่องอากาศ
ช่องอากาศเห็นไหมและตัวเขาเองเนี่ยถ้าเป็นฮิวมิกเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะทำให้พืชกลับไปหาบรรพบุรุษ
ทำให้มีออกซิเจนในดิน อืม
ได้ยีนกลับไปหาได้ได้ยีนกลับไปหายีนเดิมเขา
ยินเดิม ครับ
มันจะทำให้พืชนี่ตอบสนองกับการที่จะทำให้โพแทสเซียมจะทำให้เอาง่ายๆเพิ่มความนุ่มความหวานความกรอบอ่ะ
อืมรสชาติรสชาติอ๋อ
ประมาณนี้รสชาติอ่ะพวกนี้ถ้าถ้ามีฮิวมัสเป็นองค์ประกอบ
ครับผม
เนี่ยเป็นลักษณะนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวปีหกสิบแปดเราก็จะมีอะไรดีๆเพิ่มไปได้หลายจุดเพื่อให้กลุ่มเกษตรกรที่สนใจมีการนำไปใช้
ครับ ครับ
อ่าแล้ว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 เราจะรักษาพระแม่ธรณีไปด้วยกัน
ครับผม
ด้วยพอดออยู่ที่ไหนพอดอ
ครับ กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พัฒนาที่ดินครับอันนี้นะเขตและสหกรณ์ของเมืองไทยเรานี่แหละครับ
นะครับ
ไม่ใช้ไม่ได้เพราะเมืองไทยมีประเทศเดียวที่มีพอดอ
ครับ พอดอโอ
นะโอเค้เนาะอ่ะ
ภูมิใจในไทยที่มีพอดอครับเอาวันนี้ก็
<laughs> โอเคเนาะอ่า
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนะครับมีการ
ผสมปุ๋ยต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ จากอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมติดตามชมเกษตรกล้วยๆในช่วงต่อไปในการผสมปุ๋ยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน แล้วเจอกัน